สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast อี พี ล่าสุดนะครับ วันนี้ผมเลือกบทความที่น่าสนใจบทความหนึ่งจากเว็บไซต์ Psychology Today ชื่อบทความว่า Sometimes we disappoint others Here's why that's okay ก็คือบางครั้งเนี่ยเราก็ทำให้คนอื่นผิดหวัง แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นไรนะครับ บทความเนี่ยเริ่มต้นด้วยการบอกว่าเราเนี่ยมักจะใช้เวลามากมายไปกับการกลัวว่าตัวเราเองจะเผลอทำให้คนอื่นรู้สึกผิดหวังหรือว่าไม่พอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนใกล้ชิดนะครับ อย่างเช่นพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวของเรา บางทีเนี่ยคุณอาจจะกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกกดดันที่พยายามจะทำให้ตัวเองเป็นที่พอใจของคนรอบตัวอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่าคุณอาจจะพยายามเป็น มิสเตอร์ Yes นะครับ ก็คือพยายามที่จะกลายเป็นมนุษย์ที่ตอบรับใช่ใช่ใช่ไปหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าใครจะขอให้คุณทำอะไรช่วยเหลืออะไร คุณก็ตอบตกลงเข้าไปหมดเลย โดยที่จริงๆแล้วคุณก็อาจจะเหนื่อยมากอยู่แล้ว หรือว่าคุณอาจจะอึดอัดใจ คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าคุณก็ตอบรับสิ่งเหล่านั้นไปเพราะว่าไม่อยากที่จะทำให้เขารู้สึกไม่พอใจนะครับ หรือว่าอาจจะตอบรับไปเพราะว่าหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นตามมา นี่เป็นความจริงที่ยากทีเดียวนะครับ กับการที่เราจะพยายามทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุข หรือว่ามีความพึงพอใจจากการกระทำของเราได้ตลอดเวลาในฐานะปุถุชนคนหนึ่ง เมื่อถึงจุดๆหนึ่งครับ บทความก็บอกว่า ยังไงซะคุณก็จะต้องเผลอไปทำให้คนรอบข้าง หรือคนที่เราห่วงใยเนี่ยรู้สึกผิดหวัง หรือว่าเผลอไปทำร้ายความรู้สึกของพวกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีครับแต่นั่นน่ะมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แต่เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะแสดงเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งให้กับคนรอบข้างนะครับ ก็คือทำให้ทุกคนพอใจ หรือว่าตอบสนองความต้องการของเขาได้ตลอดเวลา เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีขีดจำกัด แล้วก็มีขอบเขตทางอารมณ์ของเราเองนะครับ แม้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยพวกเราส่วนใหญ่จะรู้ความจริงเรื่องนี้อยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าเราก็ยังอดที่จะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็ทำให้คนอื่นรู้สึกพอใจไม่ได้ เราพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งครับ แล้วสิ่งเหล่านี้มันอาจนำไปสู่การเกิดประสบการณ์บาดแผลทางใจในความสัมพันธ์ได้ จากการที่ตัวเราเองเนี่ยพยายามที่จะทำตัวให้เป็นคนที่ได้รับการยอมรับรู้สึกมีคุณค่าหรือว่าเป็นที่ชื่นชอบจากคนรอบตัว ต่อไปนี้ครับเป็นสี่แนวทางที่บทความเขาแนะนำไว้สำหรับจัดการกับปัญหาเหล่านี้ เรื่องแรกครับก็คือให้ฝึกเห็นอกเห็นใจตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ก็คือ practice more self compassion เขาบอกว่าให้คุณเตือนตัวเองถึงความเป็นมนุษย์คนหนึ่งของคุณครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาด คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจคุณ ให้คุณพยายามให้เกียรติตัวเองให้มากขึ้นนะครับ เมื่อมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเนี่ย ให้คุณพยายามอย่างเต็มที่กับการเห็นอกเห็นใจตัวเอง อย่างที่สองนะครับก็คืออย่าเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองนะครับ ก็คือ don't take everything personally บทความก็บอกว่าเมื่อผู้คนมีปฏิกิริยาเชิงลบกับคุณ หรือตอบสนองต่อสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณพูด มันอาจไม่ได้มีที่มาจากการกระทำของคุณเสมอไปนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยต่างมีภาระหน้าที่มีความกดดัน แล้วก็มีประสบการณ์ในอดีตที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณทั้งหมดนะครับ คุณสามารถมีความตั้งใจที่ดีแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องยอมรับหรือว่ารู้สึกยินดีกับสิ่งที่คุณทำเสมอไป เขาอาจจะโต้แย้งคุณครับ และอาจจะโต้แย้งอย่างไร้เหตุผลด้วยก็ได้ แต่นี่มันก็เป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมของโลกใบนี้นะครับ เพราะนั้นคุณต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ด้วยว่าคุณไม่สามารถควบคุมนะครับ หรือว่าพยายามรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วมันก็เชื่อมโยงมาถึงคำแนะนำข้อที่สามครับ ก็คือการละทิ้งการควบคุมไปบ้างนะครับ เขาบอกว่าให้คุณจำไว้นะครับว่าคุณไม่สามารถควบคุมการรับรู้หรือว่าความรู้สึกของคนอื่นได้ แม้ว่าคุณจะแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่คุณอาจจะเผลอทำผิดพลาดไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าการแสดงออกของคุณเนี่ย การรับผิดชอบของคุณเนี่ย หรือแม้แต่การแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่สามารถที่จะไปควบคุมการรับรู้นะครับ หรือว่าให้เขาเปิดใจยอมรับเราได้เสมอไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะพยายามขอโทษขอโพยกับสิ่งที่คุณเผลอทำผิดพลาดอะไรไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเอ้ยคุณขอโทษแล้วเขาจะต้องให้อภัย หรือว่าคุณทำดีแล้วเขาจะต้องชอบ นั่นมันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยในฝั่งของเขานะครับ ให้ละทิ้งการควบคุมต่างๆไปซะบ้าง แล้วก็ข้อสุดท้ายครับก็คือให้คุณตั้งใจที่จะให้เกียรติกับค่านิยมหลักของคุณ Be intentional and honor your core values คือให้มุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิตในแบบที่สะท้อนถึงคุณค่าหลักของคุณ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้คุณสังเกตได้ว่าคุณรู้สึกมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความทุกข์น้อยลงเมื่อเวลาเห็นคนอื่นแสดงความคิดเห็นย้อนแย้ง หรือว่ารู้สึกผิดหวังกับคุณครับ สรุปครับ ความจริงก็คือการใช้ชีวิตโดยมีความคาดหวังที่ไม่สมจริงนั้นเนี่ยเช่นการหลีกเลี่ยงการทำให้คนอื่นผิดหวัง หรือว่าการพยายามทำให้คนอื่นพอใจจากการกระทำของเราตลอดเวลาเนี่ย มันจะกลับกลายเป็นสิ่งที่มาสร้างความเสี่ยงให้เรารู้สึกทุกข์หรือว่ารู้สึกผิดหวังมากขึ้นซะเอง แล้วมันอาจจะกดดันเรานะครับ ทำให้เรายิ่งรน แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกผิดหวังมากขึ้นเป็นโดมิโนต่อไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เข้าใจว่าไม่ว่าคุณจะลาป่วยลางานลากิจ ทำงานผิดพลาดหรือว่าต่อให้คุณจะตัดสินใจหนีไปอยู่ที่อื่นเลยก็ตามนะครับ ผู้คนก็จะมีความรู้สึกแล้วก็ปฏิบัติต่อคุณในแบบที่เขาตีความอยู่ดี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเขาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สะท้อนถึงคุณค่าและความเป็นธรรมชาติของตัวเรา หวังว่าบทความนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน podcast อี พี หน้า สวัสดีขอบคุณมาก สวัสดีครับ